สวัสดีพี่ตะวันนะคะ
สวัสดีครับ ครับครับ
แล้วก็สวัสดี
สวัสดีครับ
คุณแนน
สวัสดี
แล้วก็น้อง
เนเจอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
<laughs> ดูคนนี้เขาสวัสดีน่ารักมาก
<laughs>
น้องเนเจอร์นะคะ น่ารักมากๆเลย ขออนุญาตนะคะ เวลาสักเล็กน้อยนะคะ สัมภาษณ์ความรู้สึกกับการใช้บริการของส้มจี๊ดหน่อย
ครับ ครับ
อันดับแรกถามก่อนว่าพี่เจอส้มจากช่องทางไหนคะ
จาก TikTok ครับแฟนเป็นคนส่งให้ดู
TikTok คือว่าจะบอกว่า
แต่เอากระดาษกัน
ตอนแรก คุณพี่แนนดู
อืม
นะคุณพี่แนนดูเสร็จปุ๊บอยากได้ทำยังไง
อยากได้ส่งให้ผัวดู
มันมีแต่กำบ้าน
เคล็ดลับง่ายๆนะพี่ๆนะเคล็ดลับง่ายๆ
ถ้าคุณอยากได้อะไร
อืม
ถูกต้องอ่ะ
ส่งให้สามีค่ะ
อืม
ส่งให้เขาดูนะคะ
ส่งให้สามี
ส่วนคุณสามีนะคะ
หางานด้วย
มีหน้าที่ไปหาเงินมาเออ
ไปหาเงินมา
อืม
เข้าบ้าน
น่ารักเห็นไหมพี่ๆบอกแล้วว่าเขารักภรรยาของเขามากนะคะ
อันนี้ถูกต้อง
ครับ
แบบตามใจทุกอย่างเลย
ครับไฟท้ายยังเปลี่ยนให้เลยเออ
นะคะ นะตอนแรกคุยกันเรียบร้อยแล้วพี่หนูก็แนะนำแบบพี่อันนี้นะแบบมันใหม่ล่าสุด
ครับ
sales present เต็มที่อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะโชว์แบบเต็มที่เลยสรุปเรียบร้อยโอเคผมเอาอันนี้ครับ
อืม อืม ประตูไฟฟ้าก็เขาเป็นคนสั่งไฟท้ายก็เขาพ่นสีเบรกก็เขา มาสีทองอะไรเขาหมดแหละ
เป็นไงเป็นไง
นี่เห็นไหมคะเลือกออเดอร์เอง
คำสั่งสูงสุดคำสั่งสูงสุด
ออเดอร์เพราะว่าพี่แนนเป็นคนใช้ถูกไหมเป็นหลักนะฟังคำพูดเลยนะตอนที่พี่บอกว่าอะไรนะที่คุยกับหนูในไลฟ์อ่ะบอกว่า
อืม ครับ
รถอ่ะคันเนี้ยผมซื้อให้แฟนใช้แล้วอะไรต่อนะ
ผมก็ใช้กระบะคันเก่าเหมือนเดิม
ดูน่ารักไหมทุกคนเอาจริง
เออน่ารักเออ
เนาะ แล้วก็ สอบถามเรื่องการบริการหน่อยพี่การบริการส้มจี๊ดเป็นยังไง process ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์อะไรเงี้ย
เร็วค่ะเร็วมาก
เร็วเร็วเร็วมากครับ
รวดเร็ว
เร็วค่ะ
คุยกันวันที่28สิงหาจำได้เลย
จ้ะ
ไฟแนนซ์มาวันที่4นี่ก็รวบมาถึงก็2-3อาทิตย์ได้รถถือว่าเร็วเลยครับ
สี่ ถือว่าเร็วเลยนะคะ
เร็วครับทุกอย่างตามใจทุกอย่างโอเคครับ
ตามใจทุกอย่างเลยแล้วก็สไลด์มาถึงหน้าบ้านเลย
สไลด์มาถึง
ค่ะ
โอเค
สไลด์หลงทางนิดนึง
ไม่นิด
ทางมายาก
ไม่นิดเลยล่ะ
โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ขออภัยแทน
ใช่ขึ้นเร็วมาก
โทรโทรมาหาผมเมื่อเช้าบอกว่าเนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่ตรงไหนส่งพิกัดมาสิโอ้พี่เลยไปไกลแล้วแล้วผมต้องกลับรถตรงไหนอยู่นั่นแหละ80โลผมขี่แป๊บเดียว
ไปรับ
โอ้โ
ไปรับเอง
เอง
หน่ารักปะทุกคนส้มอึ้งมากจะบอกว่าส้มเพิ่งรู้นะว่าพี่ตะวันอ่ะเขาไปรับพี่รถสไลด์
ผมไป
พี่ตะวัน
ถึง
ด่านซ้าย
80 10
นะ
80 โล
80 โลอ่ะหนูนึกว่าแบบแค่ใกล้ๆทุกคนอันนี้คือแบบของจริงนะของจริงนะแบบอึ้งจริงลูกค้าน่ารักจริงขอบคุณมาก
ขี่ไป ไม่
แต่ถ้าจะน่ารักกว่านี้พี่ไปถึงด่านซ้ายแล้วพี่ต้องซื้อมะพร้าวแก้วมาด้วย
จ้า นั่น <laughs> อันนี้ความต้องการกินของตากล้องแล้ว
เสียงในหัวครับ
เสียงในหัวเสียงใน
<laughs> เสียงในหัว
ไปเชียงคานเลยครับเนี่ย
หัว
เชียงคานค่ะต้นกำเนิด
เชียงคานมะพร้าวแก้ว
อ๋อ
เออใช่ไหม
จริงๆใช่
เชียงคาน
โอ
ค่ะ
นะคะอ๋อ
้
เยอะ
ทำกันสด
ผมเคยไปอยู่แบบเยอะจัดจนไม่ซื้อละ
ๆไม่รู้จะซื้อของใคร
เพราะว่าเคยไปซื้อแต่ตรงพระธาตุศรีสองลักษณ์
อืม
หนูไม่รู้ว่าเชียงคานเขามีไง
อืม เชียงคาน
เชียงคานนี่
แต่ก็เคยไปที่โนนเนี่ย
คือต้นกำเนิดมันเลยล่ะ
ค่ะถนนคนเดิน
อ๋อถ้าใครอยากจะกินมะพร้าวแก้ว
เยอะ
ต้องไปเชียงคาน
ต้องไปเชียงคาน
ต้องไปเชียงคานเขาเป็นต้นกำเนิดนะคะทุกคน
ค่ะ เกรด A เกรด B มีหมด
อืม
ชี้เป้าแล้วนะคะ
อืม
นะไปตามกันนะคะทุกคน <laughs> โอเคแล้วก็
นะคะ
โอเค
เรื่อง process ของรถล่ะคะพี่เป็นยังไงบ้างแบบว่าการทำงานของส้มแบบอัปเดตหรืออะไรยังไงแบบเนี้ย
อันดับแรกคือเร็วรู้ทุกขั้นตอนครับชอบมากครับ
ค่ะ ชอบมากนะเคลียร์หมดทุกอย่าง
ครับ เคลียร์ปัญหาคาใจเคลียร์หมด
อ่า อ่าโอเค
แต่มีลืมติดสติกเกอร์ให้เราเอ๊ะคุณส้มลืมติดสติกเกอร์ก็ยังแป๊บเดียวครึ่งวันเสร็จ
อ่า
เออ
พี่บอกพิมพ์มาปุ๊บไม่ถึงนาทีปั้งเด้งกลับมาเลย
เสร็จได้ไงมันยังไม่เสร็จเลย
<laughs> นะคะ มันลืมกันได้ทุกคนนะคะก็ทักถามกันได้เพราะว่าก็ทำงานก็อย่างที่พี่เขาถามอะว่าส้มนอนตอนไหน <laughs> เพราะว่าเปิดไปเดี๋ยวก็เจอเปิดไปก็เจอแล้วก็จะแบบส่งรูปส่งอะไรอัปเดตพี่เขามาตลอดอะไรเงี้ยวันนี้ก็ดีใจมากเลยอะที่แบบได้มาที่บ้านลูกค้าแล้วบรรยากาศข้างทางอะไรที่มาอุ้ยชอบม
ครับ ครับ สวย
สวยเวอร์
าก
สวย
ต่างจังหวัด happy มีความสุขแล้วบ้านพี่เขาน่ารักมากๆค่ะทุกคนนะคะแบบอบอุ่นมากนะคะแล้วก็วันนี้มา drop รถ
ครับ
มา drop รถบอกเซลล์จะมาส่งรถเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจเซลล์
อืม
น่ารักสุดๆมาทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีฤกษ์
มีเลิก
เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
วันเสาร์
วันเสาร์
มีฤกษ์เข้าบ้านวันเสาร์วันนี้ก็เลยมาฝากเพื่อนจอดไว้แป๊บนึงก่อน
<chuckles>
นะคะประมาณนี้โอเคก็วันนี้ส้มก็ขอขอบพระคุณพี่
ครับ
ตะวันนะคะแล้วก็คุณแนนมากๆนะแล้วก็น้องสุดหล่อ
ครับ เนเตอร์สวัสดีครับ
เนเตอร์เออ
ขอบคุณ
เลเซอร์
ขอบคุณ
ครับก่อน
ด้วยนะคะ
ค่ะ เอาอีกแล้ว
น่ารัก
รักจังเลย
มากๆค่ะทุกคน
โอ้กราบแทบเลยกราบเลยเออฉันชอบเธอ
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะก็ส้มขออนุญาตไปอธิบายรถให้ลูกค้าเนาะเชื่อมต่อการใช้งานฟอร์ดอะไรเงี้ยนะลูกค้าก็แบบชอบอึ้งไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องดึง
ครับ <chuckles> ครับ แต่ก่อนผมเคยใช้ฟอร์ดอยู่เป็นรถของ
อืมอืมอืม
เรนเจอร์
บริษัท ฟอร์ดเรนเจอร์ก็เคยขับอยู่
อืม จ้ะ
4-5 ปีนี่แหละพอดีลาออกกลับมาอยู่บ้านก็เลยคืนรถเขาไป
จ้ะ อ๋อคือเรามีความชอบเราเคยใช้แล้วมันชอบ
อืม มีความชอบเราเคยใช้แล้วชอบ
ก็เลยเป็นต้นเหตุที่
ที่เราอยากได้
โอเคแล้วทำไมพี่อ๋อคนนี้ต้องถามพี่ว่าทำไมถึงเลื่อนนิ้วสไลด์แล้วมา มาหาคนนี้ได้ยังไง
เพราะว่าคนเยอะนะ
อืม
ใช่เพราะคนทำ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
คลิปเยอะ
เออคน
ค่ะเยอะ
มากๆนะ
เยอะ
มาก
มีปูนิ่มมีอะไรเยอะมาก
ที่หนูนับเซลล์ที่ไอ้เกษตรวันนวมินทร์นี่แบบไม่ซ้ำเลย
ไม่ถามเลยเยอะมากแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาแบบเอาคนนี้แหละอะไรเงี้ย
อ๋อมันพูดมากดีอย่างเงี้ยป่ะ
อืม ถูกชะตามาค่ะ
อ๋อ
<laughs> ถูกชะตา
น่ารักกับขอบพระคุณค่ะ
จริง หน้าเหมือนกันเลยนะ
เนี่ยเออสไตล์สไตล์
หน้าเหมือนกันทายไหมทุกคนดูซิ ทายกันไหมคะ
ทรงผมทรงผมอะไรอย่างเงี้ย
ทรงผม
โอเคค่ะวันนี้หนูก็แบบ happy ขอบคุณมากๆนะคะที่แบบ
ค่ะ
ให้โอกาสหนูดูแลนะ
ครับ
ก็ดูแลกันยาวๆนะคะตลอดอายุการใช้งานของรถคันนี้มีอะไรโทรหาน้องได้ตลอดนะคะอยากให้ช่วยเหลือดูแลอะไรนะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าหนูมาอีกอุ๊ยพูดได้ปะ
อืม
ตืด
พูดแล้วไง
พูดแล้ว
ถ้าหนูมาอีกนะคะก็จะ
ก็คงมาบ้านหลังนี้อีกแหละ
แวะมา
เออ
แวะมาที่นี่อีกนะคะเพราะว่าอาจจะมีโอกาสอาจจะออกรถ
น่าจะได้มาที่นี่อีก
น่าจะพรุ่งนี้
<chuckles>
เดี๋ยวเราชี้เป้าก่อน น่าจะพรุ่งนี้เราชี้เป้า
พรุ่งนี้ 4 โมงเย็น <laughs> โอเคค่ะโอเค
ชี้เป้าก่อน
ขอบคุณทุกคนมากนะคะบ๊ายบายค่ะอวยพรพี่เขา
ครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับก่อนลูก
ได้นะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณครับ <chuckles>
เปิดจากข้างในจ้ะ
เปิดจากข้างใน